ชีวิตคนเราก็เหมือนเกมหมากรุกนะครับ ไม่รู้ว่า จะแพ้ชนะ หรือจะเป็นเช่นไรนะครับ บางทีก็ต้องรักษาขุนไว้ให้ดี นะครับ ต้องรักษาไว้ ให้ดีนะครับ ขุนย้ายเพื่อนมากิน กินขุนนะครับ ถ้ากินก็แพ้นะครับ ตัวนี้ขุนน่าจะใช่นะครับ เนี่ยขุนตัวนี้นะครับ รักษาไว้ ก็เหมือนกับการใช้ชีวิตนะครับ ก็ต้องรักษา ชีวิตไว้ให้ดี อนาคตข้างหน้าเรา อาจจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุข อย่าคิดบั่นทอนตัวเอง อย่าคิด ที่จะทำร้ายตัวเอง หรือคิดจะเอาชีวิตตัวเองไปแลกกับ ความรู้สึกของตัวเองหรือความรู้สึกที่เรารู้สึกเศร้านะครับ หลายคน